สวัสดีครับ หนูชื่อโนเบล อายุเจ็ดขวบครับ วันนี้เราจะมาสักรูปคิงคองปะทะก็อดซิลล่า จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะมาลอกลายกันเลยนะครับ หลังจากลอกลายเสร็จต่อไปก็จะไปฝึกวาดสัก แต่ตอนนี้เอาแค่กอริลลาก่อน ส่วนพรุ่งนี้จะมาถ่ายคลิปก็อดซิลล่า จะให้มันอยู่ชิดๆกันแบบนี้ปะเริ่มเลย ขั้นแรกเราก็จะเอาแอลกอฮอล์ไปแปะ ตัวของหนังเทียม เริ่มเลย หลังจากเราแปะเสร็จแล้ว เราก็จะมาสักกันนะครับ เรารอแบบแห้งเดี๋ยวเราก็จะมาสักกัน พอทำได้แล้ว ก็ให้มันแปะอย่างนี้
เยอะไป
ขานิดนึง เริ่มเลย เริ่มเลย ใครสนใจสักเรียกนะเวลด้วยนะครับ เราเพิ่งเริ่มเองนะ
นี่ดูดูตัวอย่างด้วยนะ มีสองอันนะ
ใช่ ก็แบบนี้ไงฟันสอง
อืม อืมถู
ขออีก
อ๋อ โอ้ขาวใสสะอาด
มีเส้นไม่ติดนิดนึง เดี๋ยวตรงนี้อีกนะ ตรงเนี้ย ข้างหน้าไม่มีขนเหรอ อุ้ยมันขยับได้ด้วยเหรอ ไม่ชอบตอนที่มันขยับจัง เนี่ยมันเหลืออีกเส้นนิดนึง
อืม
อืม ได้แล้ว ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดู สำหรับที่เรา สำหรับที่เราเคยวาดมีตัวนี้กับตัวนี้
ไหน
ส่วน นี่ นี่
อืม
แล้วก็ อันนี้เป็นของแม่ อันนี้ก็ของแม่ ส่วนอันนี้ที่โนเบลวาดเมื่อกี้
เอาชัดๆหน่อย
วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ ใครที่สนใจงานสักติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้ค่อยมาวาดตัวนี้
ไปบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย ภาษาอังกฤษมันชื่อว่าโกจิระ